ครับหลังจากที่ได้มีการแจกจ่ายไฟล์รายงานงบประมาณคงเหลือ เพื่อให้ทุกท่านนะครับนำไปใช้ควบคุมงบประมาณนะครับ โดยใช้ฐานข้อมูลจากระบบ LAAS ของเรามาวางลงไปนะครับผมไฟล์นี้ได้มีการเพิ่มเติมชีตการทำงานนั่นก็คือชีตทะเบียนรายจ่ายนะครับ เพื่อเชื่อมโยงสูตรให้สะดวกต่อการเรียกดูรายการเคลื่อนไหวของงบประมาณที่ตั้งจ่ายนั้นๆนะครับผม ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิชาติยาพันธ์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการผูกสูตรเชื่อมโยงสูตรให้ตัวเลขมันลิงก์มาอัตโนมัติ เพียงแค่เรากรอกรหัสงบประมาณลงไปนะครับผมเพื่อนๆสามารถติดตามอาจารย์ได้โดยการคลิกเข้าไปที่รูปภาพนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงไปที่เพจของอาจารย์ อาจารย์ จะเป็นผู้สอนเกี่ยวกับ Excel นะครับ ซึ่งผมก็ลงคอร์สกับอาจารย์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจารย์ก็จะ ให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับสูตรการทำงานของ Excel ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในครั้งนี้ และชีตที่เราเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ชีต เดือนตุลาจนถึงกันยา มันจะเป็นยอด รวมทางด้านบัญชีนะครับ ว่าเรามีการตั้งหนี้ค่าใช้จ่าย หรือสินทรัพย์อะไรนะครับผมในการลงบัญชี หลักการของเรานะครับอันดับแรกเลยเนาะ ให้ไปเอารายงานงบประมาณคงเหลืองบทั่วไปจากระบบ LAAS มาวางนะครับ ไปที่ระบบงบประมาณนะครับ เมนูรายงาน รายงานงบประมาณคงเหลืองบทั่วไป เดือนเราจะเอางบประมาณจากเดือนมกราหรือเดือนไหนก็แล้วแต่ที่เราทำจนเป็นปัจจุบันในระบบถ้าเราประสงค์จะคุมมือต่อนะครับ ตามตัวอย่างผมจะเอาเดือนมกราคม ค้นหาแล้วเรา Export Excel ออกมาครับ เปิดขึ้นมาครับ เพื่อที่จะทำการ คัดลอกไปวางที่ไฟล์งาน กดเปิดใช้งานการแก้ไขก่อนนะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมมุมบนซ้าย แล้วก็ทำการคัดลอกไปที่ไฟล์งาน Excel ของเราครับผม ไปที่ชีต Budget New นะครับ แล้วก็คลิกที่สามเหลี่ยมมุมบนซ้าย ที่ชีตที่คำสั่งหน้าแรกนะครับ คลิกปุ่มวางแบบธรรมดา หลังจากวางลงไปแล้วนะครับ เรามาดูที่ชีตงบประมาณคงเหลือยกมา เราจะเติมข้อมูลอยู่ 2 อย่าง นั่นก็คืองบประมาณรายจ่ายที่เราตั้งจ่ายตามข้อบัญญัติเทศบัญญัตินะครับ เพื่อเป็นการตรวจเช็คว่ามันลิงก์มายอดได้เท่ากันไหมนะครับ รหัสงบประมาณนะครับ ให้เรามาดูที่ชื่องบประมาณ ผมได้มีการกำหนดเลขรหัสไว้นะครับ อยู่ 5 ตัว เลข1นะครับเงินงบประมาณ 2 เงินงบประมาณค้างจ่าย 3 เงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์เฉพาะกิจ 4 เงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์ เฉพาะกิจค้างจ่ายแล้วก็ 5 เงินสะสมนะครับ 5 แหล่งเงินเท่านั้นเนาะทีนี้งบประมาณคงเหลือยกมาเป็นเงินงบประมาณแล้วก็ขึ้นต้นด้วยเลข1นะครับแล้วก็ใส่ เลขให้มันครบ4หลักนะครับ1001 1002อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คลุมนะครับเอาเมาส์ไปชี้จุดตัดให้มันเป็นกากบาทสีดำคลิกค้างไว้แล้วก็ลากนะครับ มันจะเป็นการคัดลอกลงข้างล่าง ดึงไปนะครับจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับแล้วก็ปล่อยทีนี้เราก็มาดูด้านหลังเนาะจะใช้ตัวกรองเพื่อกรองเอาเฉพาะรายการที่แสดงนะครับก็กดตกลงบรรทัดที่ว่างก็จะถูกซ่อนไปนะครับเราจะทำการคัดลอกข้อมูลตรงนี้ครับผมตั้งแต่ รายการที่1นะครับช่องวันเดือนปีจนถึงช่องเบิกจ่ายนะครับคัดลอกไปวางที่ชีตรายการเคลื่อนไหวครับ คลิกลงไปที่ช่องวันเดือนปีคลิกวางแบบค่า1 2 3ชีตงบประมาณคงเหลือยกมาเราจะคงค้างไว้อย่างนี้นะครับไม่มีการเคลื่อนไหวอีกแล้วนะครับเราจะมาเคลื่อนไหวที่ชีตรายการเคลื่อนไหว ก่อนที่จะทำการ เบิกจ่ายนะครับหรือทำอะไรนะครับผมให้เราคัดลอกงบประมาณมาที่ชีตสรุปงบประมาณนะครับในช่องวันเดือนปีจนถึงรหัสงบประมาณเพื่อจะเป็นตัวดูรายการสรุปของงบประมาณแต่ละรายการแต่ละโครงการนะครับ คลุมวันเดือนปีจนถึงรหัสงบประมาณ กด Ctrl Shift ลูกศรลงนะครับแล้วก็คัดลอกไปวางที่ชีตสรุปงบประมาณ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปกรอกรายการที่ชีตรายการเคลื่อนไหวนะครับ เรา สมมุติเราจะเบิกค่าใช้สอยค่าจ้างเหมานะครับไปติ๊กเอาค่าใช้สอย รายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการนะครับ ผมจะเบิกค่าจ้างเหมาบริการ อะไรดี ค่าจ้างเหมาบริการ รักษาความปลอดภัยนะครับ งานบริหารงานทั่วไปผมก็จะคลุมเมาส์มาจนถึงรหัสงบประมาณนะครับแล้วก็คัดลอก จากนั้นให้เราปลดตัวกรองนะครับล้างตัวกรองออกก่อนเพื่อที่จะทำการเอาตัวนี้ไปวางต่อท้ายบรรทัดล่างสุดนะครับ วางลงไปครับที่ช่องงานวางแบบค่า 1 2 3 แล้วก็เติมวันเดือนปีสมมุติว่าวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ 1/2/2568 จากนั้นให้เรามากรองเอาเฉพาะช่องรหัสงบประมาณ 1014 ครับผม เพื่อที่จะดูว่า งบประมาณตัวนี้นะครับมันมีช่องผูกพันค้างไว้ไหม เราจะเบิกจ่าย สมมุติว่า 9,000 นะครับถ้ามันมีช่องเบิกช่องผูกพันมาเราจะต้องใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่ 9,000 เวลาดูนะครับเวลาคีย์ลงไปมันจะไม่เห็นตัวเลขนะครับให้เรามามองดูที่ช่องแถบสูตรนะครับใส่ลบ 9,000 Enter นะครับหลังจาก Enter แล้วตัวเลขมันถึงจะขึ้นนะครับและมาใส่ช่องเบิกจ่าย 9,000 นะครับไม่ต้องใส่ติดลบแต่อย่างใด วิธีการดูงบนะครับเรามีงบ ตั้งไว้ 180,000 ผูกพันไว้ 81,000 เบิกครั้งนี้เราก็ติดลบ 9,000 ในช่องผูกพันนะครับมันก็จะเหลือ 72,000 เบิกมาแล้ว 27,000 เบิกครั้งนี้ 9,000 ก็จะเป็นเบิกจ่าย 36,000 นะครับผม ทีนี้ใส่ ช่องเคลื่อนไหวแล้วนะครับเราจะมาใส่ในช่อง ฎีกานะครับสมมติว่า 1/2568 อย่างเงี้ยครับผม เบิกจ่ายค่าจ้างเหมาเดือนมกรา เป็นค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกโดยการค้นชื่อบัญชีมาจากด้านบนนะครับค่าจ้างเหมา แล้วก็คลิกลงไปแบบนี้ครับ ค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกก็คัดลอก มาใส่ช่องอย่างนี้นะครับ คือผมไม่ได้ลบออกเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ ใส่จำนวนเงิน 9,000 นะครับ 9,000 ถ้าเราใส่เลขไม่เท่ากันล่ะ7890 อย่างเงี้ยครับมันจะบอกว่ามีผลต่างแล้วก็เลื่อนมาดูด้านหลังนะครับต่างอยู่ 1,110 บาทมาแก้ไขให้ถูก 9,000 นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูรายการเคลื่อนไหว รายการเคลื่อนไหวที่ชีต ทะเบียนรายจ่ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเราต้องดูรหัสงบประมาณก่อนนะคัดลอกไปก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่ทะเบียนรายจ่าย วางลงไปนะครับ1 2 3หรือคีย์นะครับมันก็จะมี งบประมาณลิงก์มาให้เองนะครับคลิกกองรายการเอาคำว่าว่างออกนะครับกดตกลงนะครับ เราก็จะเห็นรายการเคลื่อนไหวทีนี้ในเดือน กุมภานะครับมันก็จะลิงก์ตัวเลขมาให้เราละเพื่อที่จะให้เราไปเช็คยอดเมื่อสิ้นเดือนนะครับกับงบทดลองในช่อง รายการระหว่างเดือนนะครับผม นะครับ เราจะทำรายการอย่างอื่นเราก็ต้องล้างกรองรายการออกก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะเบิกรายการเดิมนี่แหละนะครับแต่เป็นของเดือนถัดไปนะครับผม สมมุติผมคัดลอกของเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นตัวอย่างว่าถ้ามันหลายเดือนนะครับหลายฎีกาไปแล้วนะครับ1มีนานะครับ2568เราก็กอง1014นะครับกอง1014เราก็จะเห็นเฉพาะของโครงการนี้นะครับเดือนมีนาถัดไปเราก็ใส่ลบ 9,000 อีกนะครับเบิก 9,000 งบประมาณของเรานะครับ ยกมา 81,000 เบิก แล้ว 9,000 เบิกอีก 9,000 ก็จะผูกพันน้อยลงนะครับยอดเบิกจ่ายก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม เราก็ใส่ช่อง ฎีกาหมายเลข2นะครับเบิกค่าจ้าง เดือน เป็นกุมภานะครับ กุมภา68เป็นค่าจ้างเหมาบริการแล้วก็คัดลอกมาวาง ใส่ยอด 9,000 นะครับโอเค ทีนี้เราก็ไปดูทะเบียนรายจ่ายครับผม เรากรองนะครับ กดตกลงนะครับรายการมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราแล้วนะครับไปดูเดือนมีนาซิรายการนะครับกองแสดง นะครับมันก็จะลิงก์มาแบบนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับกรณีที่ เราจะนำไปเข้าสู่ระบบ New นะครับไปดูที่ทะเบียนรายจ่าย กรณีที่มันเป็น รายการโครงการเดียวกันนะครับสัญญาเดียวเนาะก็ให้เราไปตรวจรับตั้งหนี้ตามยอดรวมเลยเนาะ ทีนี้เราจะดูได้ยังไงนะครับว่าจะเอายอดไหนไปใส่นะครับอันนี้ เป็นรายการที่เกิดขึ้นนะครับแต่อันนี้เป็นยอดยกมา มีการรวมตัวเลขแล้วนะครับมันได้ 45,000 หากยกมา 27,000 เหลือ 18,000 ก็คือรายการ2รายการเนี้ยนะครับเราก็จะเอา 18,000 นี่แหละไปตั้งนะครับเป็นการนำเข้าสู่ระบบ หลายรายการ เป็น1รายการอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผม ทีนี้เราไปดูกรณีที่ จากเดิมไม่ได้ตั้งจ่ายนะครับแล้วมีการโอนเพิ่มงบประมาณนะครับ เราต้องล้างตัวกรองออกก่อน สมมุติว่าเราจะโอนงบประมาณตั้งจ่ายรายการใหม่นะครับ เราต้องหางบที่จะโอนออก นะครับ ผมจะไปโอน งบกองทุนสวัสดิการเนี้ยนะครับโอนลดออก 10,000 คีย์ลงไป 10,000 นะครับทีนี้มันขึ้นผลต่างเราจะต้องมาโอนตั้งรายการใหม่สมมุติว่าไม่เคยตั้งงบไว้เลยนะครับเราจะต้องไปเอาชื่อบัญชี ชื่องบประมาณมาจากไหนไปที่ชีตงบประมาณครับสมมุติว่าเราจะงานสาธารณสุข เอางานนะครับงานบริการสาธารณสุขและงานสาธารณสุขอื่นคัดลอกไปครับผม มาใส่รายการเคลื่อนไหว นะครับ เป็นค่าใช้สอยนะครับคัดลอกลงมาได้ครับผม หากไม่ใช่ค่าใช้สอยหรือมันไม่มีให้เราเลือกในรายจ่ายนะครับเราก็มาที่ รายจ่ายตรงนี้ครับผมได้เหมือนกันนะครับ รายจ่ายเกี่ยวเนื่องนะครับ รายจ่ายเกี่ยวเนื่องค่าใช้สอยเลื่อนลงมาด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย ค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุ ครับผม รายจ่ายเกี่ยวเนื่องเจอแล้วครับคัดลอก ชื่อโครงการ โครง การทดสอบ ทีนี้เรามาใส่รหัสเป็นเงินงบประมาณนะครับเราก็มาดูว่าเรารันถึงเลขไหนแล้วต้องเป็น1207เนาะ เราก็คีย์1207ใส่โอนเพิ่มนะครับ 10,000 เมื่อใส่ตรงกันกับโอนลดนะครับมันก็จะหายไปทีนี้ให้เราใส่วันที่นะครับสมมุติว่าวันที่1 มีนา 2568จากนั้นให้เราคัดลอกวันเดือนปีนะครับจนถึงรหัสงบประมาณเนี้ย คัดลอกไปวางที่ชีตสรุปงบประมาณทุกครั้งอย่าลืมนะครับไปต่อท้าย วางลงไปครับผม เราก็จะได้ตัวคุมงบประมาณนะครับไปดูทะเบียนรายจ่ายสิ1027 1027ครับ มันก็ลิงก์ไม่ใช่สิ รายการเคลื่อนไหวเป็น1207นะครับ ไปดูทะเบียนรายจ่าย 1207 พิมพ์ผิดนะครับ1207โอนเพิ่ม 10,000 นะครับถูกต้องนะครับแผนงานมาถูกนะครับโครงการทดสอบนะครับมาถูก ทีนี้ถ้าเรา อาจจะทำ เงินแหล่งเงินอื่นนะครับก็ให้เราทำแบบนี้แหละแต่ว่า ให้เรากำหนดรหัส ขึ้นต้นนะครับเป็น ตามนี้เลยเนาะรหัส2 3 4 5อย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราจะทำโครงการเงินสะสมสมมุตินะครับเอาเงินสะสมมาคุม จะเป็นงานก่อสร้างอ่ะเนาะ งานก่อสร้างค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภค เราก็คัดลอกมาแบบนี้ครับผม ใส่วันที่ มีมติเนาะ15 มีนานะครับ2568โครงการก่อสร้าง จุดจุดจุดนะครับ เงินสะสมขึ้นต้นด้วย5 5001นะครับงบประมาณอนุมัติสมมุติว่า 250,000 คีย์ลงไปครับผม ตั้งจ่ายเราก็ใส่แบบนี้นะครับทะเบียนรายจ่าย เข้าไปดู5001ลืมนะครับรายการเคลื่อนไหวให้เราคัดลอก ตรงนี้ครับผม จากชีตรายการเคลื่อนไหวไปที่สรุปงบประมาณก่อนนะครับมันถึงจะลิงก์ไปที่ทะเบียนรายจ่ายนะครับผมไปดูลิงก์มาแล้วครับผมกรณียืมเงินค่าเดินทางไปราชการนะครับเป็น ค่าใช้สอยเนาะ ไปที่ค่าใช้สอยครับ โครงการค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ ติ๊กเอาครับผม กดตกลง มันก็จะมีหลายงานนะครับเรางานบริหารงานคลัง คลุมจนถึงรหัสงบประมาณคัดลอก แล้วก็ปลดตัวกรองออกก่อนนะครับ ปลดตัวกรองออก แล้วก็ไปที่ ด้านล่างนะครับ ไปต่อท้าย วาง1 2 3ใส่วันที่ครับผม สมมุติว่า15มีนา2568ทีนี้เราก็กรอง1058ครับ กดตกลง กรองเพื่อดูว่ามันมียอดผูกพันอะไรไว้ไหมนะครับ ไม่มีนะครับ กรณียืมให้เราใส่ในช่องผูกพันนะครับ ไม่มีผูกพันยกมาเราก็ไม่ต้องใส่ติดลบนะครับ ก็ใส่ตัวเลขไปเลย 1,200 อย่างเงี้ยครับ โอเค 1,200 ทีนี้เราก็ไปใส่เลขฎีกาของเรา 3/2568 ยืม ค่าเดินทาง ไปราชการนะครับ ทีนี้เราก็ลงบัญชีเป็นลูกหนี้เงินยืมdelete ออกก่อนลูกหนี้ เงินยืม เลือกเอานะครับ คัดลอก มาวาง แล้วก็ใส่จำนวนเงิน 1,200 นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้กรณีที่เราจะส่งใช้เงินยืมนะครับ 1058 นี่แหละ ไปราชการกลับมาแล้วนะครับ จะส่งใช้เงินยืม เราก็คัดลอก 1058 มาต่อ สมมุติว่าวันที่ 20 มีนา 2568 ส่งใช้เงินยืมนะครับ 1,200 นะครับ เราก็ กรอง 1058 ก่อนเนาะให้มันเห็นเฉพาะ 1058 จะได้ไม่งง 1058 ตกลง เนี่ย มันมีช่องผูกพันค้างอยู่นะครับ เราก็ติดลบ 1,200 นะครับ และเบิกจ่าย 1,200 นะครับ เราก็ใส่เลขที่ฎีกาเลขที่ 4 นะครับ ทับ 2568 ส่งใช้เงินยืม เป็น ค่าอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ เอาเป็นค่าที่พัก ค่าที่พัก ในประเทศคัดลอก วาง กี่บาทที่พัก 800 ค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับแล้วก็ขีด เบี้ยเลี้ยง ค่าเบี้ยเลี้ยงในประเทศ คัดลอก วางนะครับ เบี้ยเลี้ยง200นะครับ สมมุติ200ตอนนี้ยังมีผลต่างอยู่นะครับอีก200เอาเป็น ค่าพาหนะนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง คลิกค้นนะครับ เดินทางไปราชการในประเทศ คัดลอกแล้วก็วาง ช่องที่3นะครับ200ก็ดูนะครับมีผลต่างไหมไม่มีแล้วนะครับหายไปแล้วโอเค ทีนี้เราก็จะไปดูรายการเคลื่อนไหวที่ทะเบียนรายจ่ายของ1058คัดลอกไปได้ครับ ทะเบียนรายจ่าย วาง นะครับ1 2 3กองดูรายการนะครับกดตกลงมีเคลื่อนไหวอีกไหมนะครับ ก็จะเห็นรายการเคลื่อนไหวของค่าเดินทางแล้วนะครับทีนี้เดือนมีนา ก็ไปกรองดูนะครับกดตกลง รายการก็มาแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆลองใช้นะครับก็จะเกิดความเคยชินความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแรกๆเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงที่ชีตรายการเคลื่อนไหวด้วยนะครับตัวไหนที่เป็นการโอนตั้งรายการใหม่ หลังจากที่ลงในชีตรายการเคลื่อนไหวแล้วต้องมาลงที่ ชีตสรุปงบประมาณด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ